สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ระบบ Automate Income เป็นระบบ ที่สามารถที่จะ set up ในยุคที่กำลังจะเกิดการผันผวนอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ ในยุคหน้าที่ระบบอินเทอร์เน็ตมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการทำธุรกิจออนไลน์ได้มีความ smart มากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถที่จะทำเงินแบบอัตโนมัติมากยิ่งขึ้น เอาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะให้พี่น้องเห็นภาพรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ว่าตัวระบบ Smart Base เนี่ยนะครับ มันสำคัญยังไงทำไมเราต้องเรียนรู้ว่าระบบ Smart Base เนี่ยมันคืออะไร และต้องมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจเราด่วนเลยนะครับ ไม่งั้นการแข่งขันของพี่น้อง มันจะแข่งได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ผู้คนนะครับ ผู้คนที่ขึ้นไปในระบบออนไลน์นะครับ ส่วนมากเขาจะเข้าใจว่าเว็บไซต์นะครับคือตัวหลัก ในการขายสินค้าต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ตัวเว็บไซต์เป็นองค์ประกอบย่อยเล็กๆ แค่นั้นเองที่อยู่ในตัวระบบ Smart Base ใหญ่ นะครับ และก็ตัวระบบ Smart Base นี้เองนะครับ มันยังรวมถึงระบบพวก Sales Process ที่วิ่งเข้ามา ระบบ Sales Process ที่วิ่งเข้ามา มันก็ยังรวมถึงตัว Checkpoint นะครับ ที่คนเข้ามาแล้วต้องมาเจอกับด่านแรกของเรานะครับทำให้เกิดการสนใจในการที่จะติดตามความเป็นไปของพี่น้องในการที่จะสื่อสารความถนัดของพี่น้อง หรือแบรนด์ของพี่น้องออกมา นี่แหละครับ มันมีกลไกของมันที่ประกอบเป็นองค์ประกอบของระบบ Smart Base ซึ่งยุคหน้าจะแข่งกันเรื่องนี้แรงมากนะครับ มันเป็นยุคต่อไป ที่ต่อจากยุคข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลระบบ Database นะครับ ใครรู้ตรงนี้ก่อนนะครับ แน่นอนจำนวนเงินจะวิ่งเข้าคนนั้นเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้เห็นภาพทีละช็อตนะครับว่า เอ๊ะแล้วมัน ให้เห็นภาพที่คุ้นเคยนะครับ เราจะเปรียบเทียบกับอะไร แล้วพี่น้องสามารถที่จะเข้าใจ ในระบบนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ อะไรบ้าง นี่เราเข้าระบบ Smart Base นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นพี่น้องเห็นตัวรายละเอียดตรงนี้เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับ ภาพเปรียบเทียบ ตัวนี้เปรียบเสมือนกับ ตัว เกาะเทียมนะครับหรือเมืองที่สร้างอยู่บนผืนน้ำเอาเลยนะครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีความเจริญเป็นลักษณะ Ecosystem ผสมผสานกันนะครับ Ecosystem คืออะไร หากน้องดูระบบของ Apple นะครับ Apple สร้างกระบวนการโดยพี่น้องซื้อ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์ accessory ทุกอย่างนะครับ ต้องเริ่มจากการเข้าไปซื้ออะไรบางอย่างอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือ มือถือนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาขยายผล cross sell ไปตัวอื่นด้วย อันนี้เรียกว่า ecosystem เอาแล้วนะครับ ecosystem แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงกับโลกออนไลน์ ผมจะพยายามทำให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหากพี่น้องเข้าไปบนโลกออนไลน์แล้ว ส่วนมากเขาก็จะนึกอ๋อทำเว็บไซต์ ขายของทำเว็บไซต์ขายของมี shopping cart จบ นั่นเป็นโลกเก่านะครับ เป็นโลกเก่าโมเดลกรอบคิดนั้นคือ ecommerce แต่ตอนนี้มันไฮบริดผสมผสานกันนะครับผสมผสานกันมันไม่ใช่คิดแบบมิติเดียวด้านเดียวแล้วทำเงินได้แล้วนะ เข้าใจกระบวนการนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัว Ecosystem เนี่ยเปรียบเสมือนตัวเกาะที่ผมให้พี่น้องเห็นภาพนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นในเมืองเมืองนี้คือเมืองของพี่น้องที่เชื่อมต่อ ระบบต่างๆไปยัง Product ของผู้อื่น เห็นภาพนะครับ ไปยัง Product ของผู้อื่นโดยการ cross sell เชื่อมต่อเข้าหากันพี่น้องไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าเองนะครับมันมีสินค้าอยู่ทั่วโลกมันมีเยอะมากตอนนี้นะครับ เพียงแต่เขาไม่รู้จะทำการตลาดยังไงไม่รู้จะปิดการขายยังไงนะครับเขาก็อยากจะปิดการขายอยากจะจับมือกับเราเหลือเกินถ้าเรามีความถนัดรักชอบในส่วนนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปผมบางคนชอบถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปเองก็อยากจะจับมือกับกลุ่มคนพวกนี้เพราะขายของขายอุปกรณ์ของเขาได้ถูกไหมครับ นั่นคือตัวเบสิกพื้นฐานเลยนะครับ และบางอย่างนะครับพี่น้องสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของพี่น้องขึ้นมาเองผ่านกระบวนการลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่การสร้างแบรนด์นะครับไม่ใช่อยู่ๆก็จะ โอ้โหชอบอันนี้แล้วก็ลุกขึ้นมาเอากล้องมาสาด แล้วก็สร้างกันได้เลยนะครับมันมี logic กระบวนการที่ต้องเตรียมพร้อมกันนิดหนึ่ง และต้องเข้าใจ วิธีการ กลยุทธ์มันนิดหนึ่ง ก่อนที่จะลงมือผลีผลามเข้าทำนะครับดังนั้นน้องต้องเข้าใจตัวระบบ Smart Base นี้ก่อน นะครับว่ากระบวนการที่มันสร้างตัวนี้ขึ้นมามันทำยังไงนะครับมันไม่ใช่เว็บไซต์อย่างเดียวแล้วล่ะมันไม่ใช่ sales funnel อย่างเดียวแล้วล่ะ sales funnel บนเว็บไซต์มันเป็นส่วนย่อยที่อยู่ในนี้ครับ มันเป็นส่วนย่อยที่อยู่ในนี้นะครับบางคนโอ้ตัว sales funnel นี่คือตัวสุดยอดแล้วสามารถทำเงินได้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับเป็นยุคแรกๆอาจจะเข้าใจผิดว่าโอ้นี่มันแทนที่เว็บไซต์ไม่ใช่นะครับไม่ใช่องค์ประกอบนั้นนะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพทีละช็อตนะครับแล้วจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเอ้าแล้วตัว sales funnel sales process แล้วตัว checkpoint ตัว landing page bridge page เอ๊ะแล้วมันผสมผสานกันยังไงทำให้เกิดตัว Smart Base ขึ้นมา ดูภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ ภาพนี้คืออาณาจักรของพี่น้องเองสวยงามมาก และเราทุกคนสามารถที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้ครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้วิธีการแค่นั้นเอง ว่ามันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไงถามว่าต้องใช้งบประมาณสูงแบบภาพที่เห็นไม่ใช่นะครับ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวตนของเราเนี่ยนะครับเพียงแต่เราเรียงลำดับมันไม่ถูก แล้วมันสามารถที่จะสร้างเป็นระบบ system ใหญ่ขึ้นมาได้นะครับโดยที่พี่น้องไม่ต้องไปลงทุนมากมายขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นภาพเปรียบเทียบนะครับภาพเปรียบเทียบชัดเจนให้น้องเห็นภาพ ที่มันเปรียบเทียบได้นะครับและจะเข้าใจนะครับระบบ Smart Base หากเราสร้างเมืองตรงนี้เป็นอาณาจักรของเรานะครับ พี่น้องก็ต้องจำเป็นต้องมีอะไรครับถ้ามันอยู่ใน ทะเลหรือในน้ำเป็นเกาะนะครับมันต้องมีอะไรครับ ตัวนี้ครับ สะพาน เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องสร้างสะพานเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ เชื่อมต่อกับเมนแลนด์ เข้าไปที่อาณาจักรของพี่น้องเข้าใจไหมครับ การเชื่อมต่อสะพานตรงนี้ก็คืออะไรครับ sales process นั่นเอง ซึ่งระบบ sales funnel มันอยู่ใน sales process ตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ sales process ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าตัวระบบ Smart Base เห็นภาพนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น สิ่งที่เป็น ยุคหน้านิดนึงนะครับแต่ผมพยายามที่จะทำให้มันเห็นภาพเร็วที่สุดในณเวลานี้นะครับหากพี่น้องเข้าใจไปดักทางถูกเม็ดเงินมหาศาลมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการ sales process ตรงนี้นะครับมันจะถูกเชื่อมต่อนะครับถูกเชื่อมต่อกับตัวนี้ครับ เรามีสะพานแล้วนะครับเราต้องมี checkpoint ก่อนขึ้นสะพานและลงไปที่ระบบ Smart Base คือไปที่อาณาจักรหรือไปบนเกาะนั้นถูกไหมครับ ตัว checkpoint ตรงนี้เปรียบเสมือนกับ landing page ของพี่น้องคำว่า landing page ที่ฝรั่งใช้ก็คือการที่ ผู้คน traffic ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ traffic ที่วิ่งเข้ามาเนี่ยครับวิ่งเข้ามาปะทะหน้านี้ก่อนมาหยุดจุด checkpoint ตรงนี้ก่อนนะครับเขาอาจจะได้รับข้อมูลเพิ่มมากขึ้น ได้รับ การสื่อสารมากยิ่งขึ้นทำให้โอ้โหอยากไปที่เกาะนี้แหละอยากไปที่ทำไมข้ามสะพาน ไปดูอาณาจักรของพี่น้องแล้ว นี่คือสิ่งที่ตัว landing page ทำงานนะครับ และ ลำเลียงเข้าสู่ระบบ ตัว sales process หรือ sales funnel เดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวนี้กันนะครับ คราวนี้พอผ่านตัวระบบ checkpoint ตัว landing page ตัวนี้นะครับพี่น้องก็สามารถที่จะ ส่ง traffic วิ่งเข้าสู่ตัว รายละเอียดของ sales process หรือ bridge page นะครับอีกคำหนึ่งก็คือ bridge page เชื่อมต่อเข้าสู่ตัวอาณาจักรของพี่น้องนะครับ เมื่อตัวระบบตรงนี้ผสานกันทั้งหมดนะครับพี่น้องก็จะนำผู้คนเข้าสู่ Smart Base ที่เราสร้างขึ้นมา พี่น้องต้องสร้างตัวนี้ขึ้นมา เป็นตัวแรกเห็นภาพไหมครับแล้วสร้างมาจากอะไรเอ่ยสร้างมาจากความที่เราต้องการจะทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่เรา รักเราชอบเราถนัดรักชอบถนัด แล้วสอดคล้องกับสิ่งที่โลกต้องการนะครับไม่ใช่รักชอบถนัดแต่ไม่มีใครต้องการเท่าไหร่มันก็คืองานอดิเรกนะครับแต่ถ้ารักชอบถนัดแล้วโอ้โหมีคนต้องการเยอะอันนี้คือธุรกิจ เอาแล้วนะครับพอมาถึงตรงจุดนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องสร้างเม็ดเงินใช้เม็ดเงินทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเหมือนในอดีตแล้วนะครับพี่น้องคนเดียวพอครับในการที่จะเริ่มต้นและใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละครับ นะครับสื่อสารออกไปยังโลกภายนอกนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ต มีศักยภาพมากๆเลยนะครับ และพี่น้องสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ เพียงแต่เราไม่รู้วิธีการแค่นั้นเองนะครับเมื่อพี่น้องสร้างระบบ Smart Base ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับผลลัพธ์มันก็คือทำไมครับ พี่น้องสามารถที่จะมี Product ของพี่น้องเองขึ้นมาได้ มันจะเริ่มต้นจากตรงจุดนี้นะครับมันเริ่มต้นจากการเรียนรู้เราต้องเรียนรู้มันก่อน แล้วก็สร้างตัวระบบ Smart Base ตัวนี้ขึ้นมา อ้างอิงจากเป้าหมาย ความต้องการ ของเราที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนในวงกว้างในสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราถนัดนะครับเพราะมันจะเป็นจุดแข็งของเราเลยนะครับแล้วเมื่อพี่น้องสร้างตัวนี้ขึ้นมามันคือแบรนด์ของพี่น้องนั่นเอง เห็นนะครับเมื่อแบรนด์ของพี่น้องเชื่อมต่อออกไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะไป เชื่อมเข้าหา product ที่มันมีอยู่แล้ว ใน สิ่งที่เขาผลิตไว้แล้วนะครับในส่วนต่างๆของโลกไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศที่เขาผลิตไว้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อความถนัดของเรานั้นไปยังสินค้าต่างๆได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนเข้าไปอีกหากพี่น้องสนใจเรื่องการปรุงอาหารการทำอาหารต่างๆส่วนผสมต่างๆ recipe ต่างๆเราก็สามารถเชื่อมต่อไปยัง vendor supplier ต่างๆได้ถูกไหมครับ แต่มันจะเกิดขึ้น จากตัวเราก่อนโดยที่ทำไมครับ โดยที่พี่น้องสร้างตัวนี้ขึ้นมาก่อนไงครับ ความถนัดรักชอบในการที่จะปรุงอาหารในสไตล์ของพี่น้องเองในสไตล์ของพี่น้องเองนะครับ เมื่อพี่น้องทำตรงจุดนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับพี่น้องก็สร้างสะพานจาก mainland ขึ้นมาจากแผ่นดินใหญ่เชื่อมไปยัง อาณาจักรของพี่น้องเองแล้วเชื่อมด้วยอะไรล่ะเชื่อมด้วยระบบ sales process ไงครับ เห็นไหมครับเมื่อเชื่อมด้วยระบบ sales process แล้วพี่น้องก็ต้องมี checkpoint คนที่จะเข้ามาจะได้รู้ว่าเฮ้ยใครเป็นใครที่เข้ามาที่เกาะของเราเนี่ย เห็นไหมครับ มันต้องมี checkpoint อ๋อนายกนายขนายคอนะครับนางสาวจอชอชอเนี่ยเข้ามาที่เกาะของเรา แล้วกขอคอชอบอะไรไม่ชอบอะไรเรารู้เลย ระบบ checkpoint นี้เป็นระบบที่อัจฉริยะและสามารถที่จะรู้หมดเลยนะครับข้อมูลต่างๆที่เข้ามานี่คือเราไม่พึ่ง จมูกคนอื่นหายใจเลยนะครับ ไม่ได้พึ่งแพลตฟอร์มอื่นเลยนะครับเราสร้างอาณาจักรของเราเองขึ้นมา เกมหน้าเกมอนาคตแข่งกันเรื่องนี้ครับ ฟันธงแข่งกันเรื่องนี้ 100% เลยผมพยายามเอาภาพที่ให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆนะครับมาอธิบาย ให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้ถ้าผมเปรียบเทียบกับตัวเกาะนี้นะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องรักชอบในการปรุงอาหาร ในสไตล์พี่น้องนะครับโอ้ชิมแล้วอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยแต่สูตรนี้นะต้องใช้ตัววัตถุดิบเจ้าตัวเนี้ย มาจากที่นี่เท่านั้นมาจากที่นี่เท่านั้น พี่น้องเชื่อมต่อไปยังทำไมครับ vendor หรือเกษตรกรหรือไปยังจุดที่เขาขายตัววัตถุดิบตรงนั้นโดยตรงได้นะถามว่าเราต้องปลูกไหมครับไม่จำเป็นครับ เราต้องผลิตครับไม่จำเป็นครับแต่เราคุมเกมทั้งหมดคุมระบบตัว Smart Base ทั้งหมดในการเชื่อมต่อไป หลังจากนั้นพอพี่น้องเข้ามา นำวัตถุดิบเข้ามาก็สามารถที่จะ มีรายได้จากตรงตัว raw mat ตรงนั้นขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมมิชชั่นหรือไม่ว่าจะเป็นตัว profit ที่วิ่งเข้ามาจากการที่พี่น้องสามารถขายได้ในอาณาจักรของพี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมครับตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อพี่น้อง เชื่อมต่อระบบ sales process วิ่งเข้าไปยังตัวเกาะของพี่น้องแล้วนะครับตัวอาณาจักรของพี่น้องแล้วนะครับแล้วก็มี checkpoint หนึ่งพี่น้องรู้ database แล้วที่วิ่งเข้ามารถแต่ละคันเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร เป็นคนประเภทไหนยังไงนะครับที่วิ่งเข้ามา 2ตัวกระบวนการ sales process ระหว่างทางตรงนี้นะครับมันยังมีกระบวนการ ที่สามารถที่จะ ขายเบื้องต้นนะครับก่อนเข้าไปที่เกาะได้ก่อนเข้าไปที่อาณาจักรของพี่น้องได้ พอมันเข้ามาในอาณาจักรของพี่น้องพี่น้องสามารถที่จะขายเพิ่มเติมได้อีกนะครับซึ่งอาณาจักรของพี่น้องเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีองค์ประกอบหลักจากตัวการเรียนรู้ที่พี่น้องสร้างขึ้นมา แล้วก็สร้างระบบ Smart Base สร้างระบบ Product Digital ของพี่น้องขึ้นมาก่อนคือการที่พี่น้องสอนออกไปว่าสิ่งที่เป็นการปรุงในลักษณะนี้ มันมีวิธีการเคล็ดลับยังไงหากต้องการที่จะปรุงสูตรต่างๆที่อร่อยอย่างเงี้ยไม่ว่าอาหารแต่ละมื้อมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นอาหารสำหรับเด็กอาหารสำหรับผู้ใหญ่อาหารสำหรับผู้สูงอายุ อาหารประเภทที่ไม่มีไขมันสูงอาหารที่ดีกับสุขภาพอาหารที่ทำยังไงต้านตัว ไวรัสได้ทำไม่ให้เจ็บไม่ให้ ร่างกาย อ่อนแอนะครับ มีหลายอย่างเลยพี่น้องสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้ เมื่อพี่น้องสร้างตัวระบบ Course ดิจิตอลตรงนี้ออกมารายได้ของพี่น้องเข้ามาส่วนหนึ่งแล้วครับจากการที่ ผู้คนวิ่งเข้ามาจากตัวระบบ sales process ตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งไปยังอาณาจักรของพี่น้อง พี่น้องได้รายได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเขาเข้ามาสู่ตัว อาณาจักรของพี่น้องนะครับรายได้ที่พี่น้องจะได้ขึ้นอีกได้มาจากการที่ recommend สูตรวัตถุดิบต่างๆถูกไหม นะครับและยังไม่รวมถึงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถเชื่อมไปยัง Amazon เชื่อมไปยัง ที่อื่นๆได้ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ขายวัสดุอุปกรณ์พวกนี้อยู่ซึ่งจะมีค่าคอมมิชชั่นเข้ามาอีก เห็นไหมครับและนี่คือกระบวนการที่จะทำธุรกิจกันในโลกยุคหน้านะครับ หากพี่น้องเข้าใจกระบวนการนี้ก่อนนะครับพี่น้องจะใช้เครื่องทุ่นแรงโดยทำงานเพียง 20% แต่สามารถที่จะ leverage สร้างเม็ดเงินผลลัพธ์ได้ถึง 80% นี่การเคลื่อนตัวนี่คือการเคลื่อนตัวของยุค ในการที่จะทำธุรกิจในยุคหน้านะครับมันจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางนี้นะครับและอาณาจักรของพี่น้องนี้มันจะถูก ตรึงด้วยแบรนด์ ผู้คนจะจดจำพี่น้องด้วยแบรนด์ของพี่น้องเองโอเคนะครับ คราวนี้ พอถึงตรงจุดนี้พี่น้องจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจกับมันว่าระบบทั้งหมดยุคหน้าที่จะแข่งขันกันนะครับแล้วสร้างเงินปริมาณมากเนี่ย แล้วให้เงินมันไหลมาแบบอัตโนมัติทำยังไง ที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดขึ้นนะครับและพี่น้องสามารถเข้ามาศึกษามันได้ที่ Line @freedomhybrid เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับในการที่จะเริ่มสร้างจากศูนย์จากไม่รู้เรื่องเลย หรือพี่น้องรู้บางส่วนแล้วมันเป็นความคิดเก่าไม่เป็นไร ละวางบางอย่างเอาส่วนที่ใช้ได้บางอย่างเข้ามาผสมผสาน แล้วพี่น้องจะเปลี่ยนเกม ออนไลน์ธุรกิจออนไลน์ไปอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคหน้าที่เราจำเป็นต้อง สร้างตัวระบบธุรกิจของเราเองเพราะฉะนั้น ยุคหน้ามันจะแข่งขันกันเรื่อง ตัวตนของพี่น้องคืออะไรล่ะ แบรนด์ของพี่น้องคืออะไรล่ะ พี่น้องรักชอบอะไรล่ะ มันจะถูกเฟ้นออกมาแล้วสร้างเป็นอาณาจักรตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัวนี้ครับ ขึ้นมา โดย การที่จะมีสีสันมากน้อยขนาดไหน คนชอบผู้คนถูกแก้ปัญหาและถูกใจมากน้อยขนาดไหนมันขึ้นกับ พลังของพี่น้องเลยในการที่จะสื่อสารออกมาความเป็นสีสันของเกาะนี้ความเป็นสีสันของอาณาจักรนี้ขึ้นกับคนคนนั้นเลยครับ ถ้าคนนั้นมีพลังมากแสงสีต่างๆไฟต่างๆมีสีสันมากมันก็ทำไมครับดึงดูดผู้คนเข้ามาในอาณาจักรนี้มาก แต่หากเราขับเคลื่อนไปด้วยความห่อเหี่ยวนะครับแล้วก็มีความไม่มั่นใจเลยว่ามันจะทำได้ไหมเพียงแต่ ต้องการที่จะทำเล่นๆแค่นั้นเองนะครับ พี่น้องลองจินตนาการดูนะครับว่าเกาะนี้อาณาจักรนี้มันจะมีสีสันไหม ไฟก็คงจะมืดดับสลัว นะครับผู้คนก็ไม่อยากไปครับ ดังนั้นเราจำเป็นมากๆที่จะต้องสร้าง ตัวตนที่พี่น้อง สร้างด้วยตัวตนจริงๆออกมาและสื่อสารออกไปให้มีพลังตรงจุดนี้นะครับมันจะดึงดูดทั้งผู้คนและเม็ดเงินเข้ามา และเกมหน้ามันแข่งขันกันเรื่องนี้นะครับระบบ Database ถูกผ่านเข้าสู่ระบบ Checkpoint ตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้เป็นจุด Checkpoint ที่ ดึงระบบ Data เข้ามาแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ จะต้องเข้ามาสู่ระบบ Sales Process และเข้ามาสู่อาณาจักรตัวระบบ Smart Base เนี่ยให้ได้ นี่คือกระบวนการแข่งขันกันในยุคหน้านะครับและยุคหน้านี้มันจะมีผู้คนขึ้นระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะกระบวนการของระบบเศรษฐกิจทุกอย่างตอนนี้กำลังพลิกผันนะครับกำลังจะปรับตัวเข้าสู่โลกใหม่ ไม่ใช่ยุคการผลิตในยุคเดิมแล้วนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับแล้วก็เอา กระดาษตัวนั้นนะครับเข้าไปค้ำประกันว่าโอ้โหนี่คุณมีความรู้มาก แต่มันจะไม่มีประโยชน์เลยหากกระดาษแผ่นนั้นไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ในอนาคตขึ้นมา ตัวนี้นะครับสำคัญซึ่ง ธุรกิจในอนาคต ดูกันที่ผลลัพธ์ครับ result ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยครับ หากทำเงินไม่ได้หาก result ไม่เกิดก็ไม่รู้จะเอามานั่งเสียเวลาอยู่ทำไม เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจงมุ่งสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับสร้างอาณาจักรของพี่น้องขึ้นมาด้วยพลังของพี่น้องเองด้วยสีสันความถนัดความรักชอบขึ้นมาประกาศให้โลกรู้ว่าพี่น้องเนี่ยรักชอบด้านใด ถนัดด้านใดเก่งด้านไหนแล้วทำมันด้วยความสนุกสนานออกมาตรงนี้แหละครับแสงไฟจะมีสีสันมากเลยและใครที่ทำอย่างนี้ได้นะครับพลังงานของไฟฟ้าหรือพลังงานของเกาะนั้นนะครับจะมีสีสันมากเลยมันดึงดูดผู้คนอยากจะไปเที่ยวอ่ะ อาณาจักรเนี้ยอยากจะไปเที่ยวเหลือเกินมันโอ้โหมันแฟนตาซีมันสีสันมากเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันหากผู้คนคนไหนที่ทำแบบเล่นๆทำแบบห่อเหี่ยว แน่นอนครับเราเป็นเราก็เฮ้ยที่นี่เดี๋ยวไว้ทีหลังเถอะไว้ทีหลังเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็แวะเวียนไปแต่เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดที่ท้าทายนะครับและสำคัญมากๆพี่น้องต้องเร่งเข้ามาศึกษานะครับมันเป็นตัวเปลี่ยนเกม มันไม่ใช่เป็นเกมแข่งขันกันเรื่องราคาแล้วนะครับ ตรงนั้นปล่อยให้ Red Ocean เขาแข่งกัน ในการหาของมาขาย ในตัว e-commerce นะครับแน่นอนมันมีเพดานราคาของมันอยู่เกินนี้ไม่ได้ถ้าไฟฉายอันละล้านเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไฟฉายมันได้แค่20 บาทก็20 บาทมาจิ้นแค่50 สตางค์ก็มีแค่นั้นพอ เห็นไหมครับแต่ถ้าเกมนี้ความถนัดความรักชอบของพี่น้องเองมันแปลงเป็นมูลค่าไม่ได้ สำคัญครับสำคัญมากๆเลยและเราฝึกกันตรงนี้แหละครับเราฝึกการสร้างอาณาจักรตรงนี้ขึ้นมานะครับเราสร้างตัวระบบ sales process ขึ้นมา bridge page ทำงานยังไงเชื่อมต่อเข้าอาณาจักรของพี่น้องทำยังไงจุด checkpoint ตรงนี้นะครับทำงานยังไงเพื่อเก็บระบบ Database เอาระบบ Database ไป retarget ใหม่ทำยังไงนี่คือ traffic ที่วิ่งเข้ามา พอเห็นภาพเห็นกระบวนการไหมครับผมพยายามเอา ภาพที่พี่น้องเห็นได้ชัดเจนเคยเห็นจับต้องได้มา เทียบเคียงนะครับแล้วพี่น้อง ก็จะเห็นภาพได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นจากการอธิบายนะครับและก็ ตัวระบบต่างๆที่ผมอธิบายไปนี้นะครับมันสามารถทำได้จากตัวตนของพี่น้อง เพียงคนเดียวจากจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองครับ พลังอำนาจ ของตัวซอฟต์แวร์ตอนนี้นะครับตัวคอมพิวเตอร์นะครับมีปริมาณมากเลยที่สามารถที่จะมีศักยภาพสูงสามารถที่วิ่งทำให้พี่น้องเนี่ยมีระบบอย่างนี้เกิดขึ้นมาได้ เอาแล้วนะครับดังนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับเพิ่มความรู้ด่วนเลยในการที่จะสร้างตัวระบบ SMART BASE ตัวนี้ขึ้นมานะครับเข้ามาที่ Line at Freedom Hybrid Line at Freedom Hybrid นะครับเริ่มสร้างกันจากศูนย์เลยนะครับ อย่างเร็วเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ทันกับวิกฤตที่มันกำลังจะโถมเข้ามารุนแรงมากกว่านี้นะครับเริ่มฝึกและเร่งสปีดตัวเองอย่างเร็วเลยนะครับเพื่อจะทำให้พี่น้องสามารถที่จะมีเม็ดเงินมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลบหนี้กลบสินที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ครับวันนี้นะครับ คิดว่าพี่น้องเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับที่เห็นภาพรวมกระบวนการออนไลน์จริงๆการทำธุรกิจออนไลน์จริงๆเนี่ย ยุคหน้าเขาทำกันยังไง แล้วพี่น้องได้เจอตรงนี้แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผม โค้ชต้นนะครับ Automate Income นะครับต้องขอกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอพี่น้องเข้ามาดูรายละเอียดแล้วทำความเข้าใจกับมันปรับตัวให้รวดเร็วเพื่อทำให้ตัวของพี่น้องเองปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่นะครับแล้วจะทำให้พี่น้อง มีความ มั่งคั่งมีอิสรภาพทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Long nights like dominoes, all is lying on the edge. No sight how I'm gonna go. It's alright, I know what I gotta do. Heart is blind, I've been Down at times, but nothing can keep me from you. Free me from my wicked ways. I long to see through the haze. Long days waking up too late. It's alright. I'll be coming home soon. Heart is blind. I've been down at times. Nothing can keep me from you.